ครับตัวนี้ Honor สองร้อย Lite แกะกล่องออกมาก็มีอัปเดตนะครับสำหรับคนที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็ลองเข้าที่ Setting การตั้งค่านะครับโดยปกติก็จะมีการแจ้งเตือน ให้ทำการอัปเดตอยู่แล้วนะครับ มาที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ดูในส่วนของระบบและการอัปเดตนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวเลขนะครับ นะครับ แตะที่การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ นะครับ มีเวอร์ชันใหม่นะครับ แปดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้า นะครับ ก็แตะที่เวอร์ชันใหม่ ก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตให้เราได้อ่านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแพ็คความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถกดอัปเดตได้เลยขนาดไฟล์ไม่เยอะนะครับ เจ็ดแปดจุดเจ็ดแปด เมกะไบต์เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ตัวนี้ทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ กดติดตั้งได้เลยนะครับ นะครับ รอระบบติดตั้งให้เสร็จสิ้นนะครับ ก็รอขั้นตอนนี้นะครับ ก็แนะนำให้ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยหรือว่า แบตเตอรี่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการ ทำการติดตั้งป้องกัน เครื่องดับขณะทำการอัปเดตนะครับ การดาวน์โหลดใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าการติดตั้งก็จะใช้เวลา ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็รอ ระหว่างที่ทำการอัปเดต ไป แจ้งงานอย่างอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ หน้าอัปเดตตลอดนะครับ นะครับ เราก็กลับมาเช็คได้นะครับ ว่ามีการอัปเดตติดตั้งไปถึงไหน แล้วก็ตัวจากการอัปเดต ก็มีการแจ้งเตือนนะครับ นะครับ ก็รอจนกว่าการติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ